เผยความจริง คนไทยมาจากไหน รู้แล้วตายตาหลับแน่ ความเชื่อนี้เคยถูกบรรจุไว้ในตำราเรียน วิชาสังคมศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ และอาจฝังหัวอยู่ในความทรงจำของคนไทยหลายๆคน เช่นประยุทธ์จันทร์โอชา อดีตนายกรัฐมนตรีไทย ยังเคยประกาศความเข้าใจผิด ผ่านการอวยพรในวันตรุษจีน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาแล้ว แต่ที่สำคัญคือมันผิดนี่ล่ะ แล้วความจริงคืออะไรกันแน่ แกะแหล่งที่มาความเข้าใจผิด ความเข้าใจผิดว่า คนไทยมาจากเทือกเขาอันไต จากหนังสือเรื่องรักไทย เขียนโดยขุนวิจิตรมาตรา สง่า กาญจนาคพันธ์ ตีพิมพ์ครั้งแรกในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หนังสือเล่มนี้ทำให้ชนชั้นนำสยามตื่นเต้นกันมาก ข้อมูลชุดนี้ลุกลามแพร่ไปสู่หนังสือแบบเรียน ท้ายที่สุดก็กระจายเข้าไปในความเชื่อของคนไทย ขุนวิจิตรมาตราอ้างถึง หมอดอตหรือบาทหลวงวิลเลียม คิปตันด็อบ ซึ่งเผยแพร่ก่อนหน้านั้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง หรือช่วงปลายแผ่นดินรัชกาลที่ห้า โดยมีเนื้อหาสำคัญระบุว่า ไทยเป็นเชื้อสายมองโก เก่าแก่กว่าจีน และเคยเป็นเจ้าของแผ่นดินจีน แนวคิดนี้ถูกนำไปขยายว่า ถิ่นเดิมของไทยอยู่ที่มองโกเลีย ชาตินิยม เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ความเชื่อฉบับอันไต น่านเจ้า ยิ่งทวีความเหนียวแน่นในใจของผู้คิด ในช่วงหลักการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คณะราษฎร สถาปนากรมศิลปากร และมอบหมายหน้าที่ให้เผยแพร่ การเมืองชาตินิยม ผ่านความรู้ทางประวัติศาสตร์โบราณคดี ครั้นถึงปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง สยาม ได้แปรเปลี่ยนเป็นประเทศไทย เกิดเพลงประวัติศาสตร์ แต่งโดยหลวงวิจิตรวาทการ มีเนื้อหาสำคัญตอนหนึ่งว่า ชาติเรามีสมัญญาว่าชาติไทย เป็นชาติใหญ่แต่โบราณนานนักหนา ภูมิลำเนาของเราแต่ก่อนมา อยู่ท่ามกลางพระสุธาของเอเชีย เมื่อชาติจีนลุกร้นร่นลงใต้ เข้าแย่งไทยทำกินถิ่นก็เสีย จีนไล่ไทยเหมือนไฟไม่ลามเลีย ไทยต้องเสียดินแดนแคว้นโบราณ ถูกแย่งที่หนีร่นลงทางใต้ ไทยมาตั้งเมืองไทยอย่างไพศาล วิจิตรวงศ์เทศ อดีตบรรณาธิการ นิตยสารศิลปวัฒนธรรม กับขรรค์ชัย บุญปาน นักเขียนรางวัลศรีบุรพา เน้นย้ำผ่านรายการ ขรรค์ชัย สุจิต ทอดน่องท่องเที่ยว ว่าแนวคิดเรื่องเชื้อชาติ เพิ่งมีในยุโรปเมื่อ สองร้อย กว่าปีมานี้ แผ่มายังรัตนโกสินทร์ ขณะที่ไทยเพิ่งรับมาในช่วงปลายรัชกาลที่ห้า ส่วนสมัยสุโขทัย อยุธยาไม่มีเชื้อชาติไทย แต่ถ้าหากแนวคิดไทยมาจากเทือกเขาอันไต เป็นเพียงความเข้าใจผิด ที่ถูกโปรโมทจากอุดมการณ์รัฐชาติ อย่างนั้นความจริงแล้ว คนไทยมาจากไหนกันล่ะ โชคดีที่เทคโนโลยีสมัยใหม่ กับหลักฐานที่เพิ่มพูนมาตามกาลเวลา ช่วยให้เราได้คำตอบที่ชัดเจนขึ้น คนไทยไม่ได้มาจากเทือกเขา แต่มาจากอะไร วิจิตรวงศ์เทศ กับขรรค์ชัยบุญปาน ร่วมกันอธิบายว่า บรรพชนไทยสามารถแบ่งออกกว้างๆ อย่างน้อยสามกลุ่ม คือ หนึ่ง มาจากโซเมีย ทางภาคใต้ของจีน กระจายลงมาข้างล่าง สอง มาจากร้อยพ่อพันแม่ในอุษาคเนย์ และ สาม มาจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นอินเดีย ลังกา อิหร่าน ยุโรป แม้กระทั่งอเมริกา สุจิตยังกล่าวด้วยว่า ประเด็นเรื่องเชื้อชาติ บางประเทศ ยกออกจากรัฐธรรมนูญไปแล้ว เพราะเป็นต้นเหตุของการเข่นฆ่า บรรพชนไทยผสมผสานกันหลากหลาย ไม่มีไทยแท้ สอดคล้องกับการศึกษา ดี เอ็น เอ ของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิภู กุตนันท์ นักชีววิทยา ผู้เชี่ยวชาญด้านพันธุศาสตร์ เชิงมนุษยวิทยา ที่ได้รับตีพิมพ์ในวารสาร ฉบับเดือนสิงหาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทำให้เห็นความหลากหลายของ ดี เอ็น เอ คนไทย ที่พาเราก้าวข้ามความคิด ชาตินิยม ที่วนเวียนอยู่กับเทือกเขาอันไต รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิภู ค้นพบว่า คนไทยภาคกลางเป็นคนมอญ คนเมือง ซึ่งเป็นประชากรหลักในภาคเหนือ มี ดี เอ็น เอ คล้ายกับชาวไต จาก สิบสอง ปันนา ประเทศจีนตอนใต้ ส่วนคนอีสาน มี ดี เอ็น เอ ที่มีการผสมผสาน ระหว่างกลุ่มประชากรที่พูดมอญ เขมร กับ ดี เอ็น เอ ของคนไทยใน สิบสอง ปันนา และ ดี เอ็น เอ ของคนภาคกลาง และภาคใต้ ยังมีบางส่วนเหมือนกันกับชาวอินเดียตอนใต้ ซึ่งแสดงถึงการผสมผสานทางพันธุกรรม จากเอเชียใต้ สู่ดินแดนสุวรรณภูมิ เช่นเดียวกันกับสุจิต รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิภู ยืนยันว่า ไทยแท้ไม่มีจริง ประเด็นคนไทยมาจากไหน เริ่มมีการถกเถียงกันมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด ผู้จุดประเด็นคัดค้านอย่างต่อเนื่อง คือศาสตราจารย์พิเศษ ศรีศักดิ์ วัลลิโภดม เจ้าของรางวัลวัฒนธรรมเอเชีย ฟุกุโอกะ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ท้ายที่สุด กระทรวงศึกษาธิการก็ถอดเรื่องคนไทยมาจากเทือกเขาอันไตออกจากหลักสูตร ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แต่ไม่ยกเลิกประเด็นน่านเจ้า แนวคิดลักษณะนี้ยังมีอำนาจสืบมา และในปัจจุบันหลายๆคนก็เข้าใจผิดอยู่ แต่ถ้าคุณฟังมาถึงตอนนี้ คุณก็น่าจะรู้แล้วว่า คนไทยไม่ได้มาจากเทือกเขาอันไต และคนไทยก็หมายถึงความหลากหลายที่ผสมผสานสืบอยู่ยงมาจนถึงปัจจุบัน